เจ้าชายน้อย ตอนที่ผมอายุหกขวบ ผมได้เห็นภาพน่าตื่นตาในหนังสือเกี่ยวกับป่าดงดิบที่มีชื่อว่า เรื่องเล่าจากชีวิตจริง มันคือภาพงูเหลือมกำลังกลืนกินสัตว์ตัวหนึ่งลงไป นี่คือภาพที่ผมวาดเลียนแบบออกมา หนังสือเล่มนั้นบรรยายไว้ว่า งูเหลือมกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งตัวโดยไม่เคี้ยวเลย พวกมันจะขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ และต้องนอนย่อยอาหารอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาหกเดือน ผมเฝ้าครุ่นคิดถึงเรื่องการผจญภัยในป่า และลองฝึกวาดด้วยดินสอสีจนสำเร็จ ภาพวาดหมายเลขหนึ่งของผมมีหน้าตาแบบนี้ ผมนำผลงานชิ้นเอกไปอวดให้พวกผู้ใหญ่ดู และถามพวกเขาว่าภาพวาดของผมทำให้พวกเขากลัวไหม พวกเขาตอบว่าทำไมจะต้องกลัวหมวกด้วยเล่า ภาพวาดของผมไม่ใช่รูปหมวกสักนิด มันคือภาพงูเหลือมที่กำลังนอนย่อยช้างอยู่ต่างหาก ดังนั้นผมจึงวาดภาพภายในตัวงูเหลือมออกมาอีกภาพหนึ่ง เพื่อให้พวกผู้ใหญ่เข้าใจ พวกเขาต้องการคำอธิบายเสมอ ภาพวาดหมายเลขสองของผมมีหน้าตาแบบนี้ พวกผู้ใหญ่แนะนำให้ผมเลิกวาดภาพงูเหลือม ไม่ว่าจะเป็นภาพที่มองจากภายในหรือภายนอกตัวงู และหันไปสนใจภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เลขคณิต และไวยากรณ์แทน ด้วยเหตุนี้ผมจึงละทิ้งอาชีพจิตรกรอันเลิศหรูไปเสียตั้งแต่ตอนอายุหกขวบ ผมรู้สึกผิดหวังที่ไม่ประสบความสำเร็จจากการวาดภาพหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง พวกผู้ใหญ่ไม่เคยเข้าใจอะไรได้ด้วยตัวเอง และเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายสำหรับเด็กๆ ที่ต้องคอยอธิบายให้พวกเขาฟังอยู่เรื่อยไป ดังนั้นผมจึงเลือกทำงานอย่างอื่น ผมได้เรียนขับเครื่องบิน ผมบินมาแล้วเกือบจะทั่วโลก และวิชาภูมิศาสตร์ก็มีประโยชน์ต่อผมมากจริงๆ มองแค่แวบเดียวผมก็แยกแยะได้ว่าไหนคือประเทศจีนไหนคือแอริโซนา ความรู้นี้จะมีประโยชน์มหาศาลถ้าหากเราหลงทางในตอนกลางคืน ด้วยเหตุนี้ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมจึงได้ติดต่อผู้คนมากมายหลากหลาย พวกเขาล้วนเป็นคนจริงจัง ผมใช้เวลาอยู่ท่ามกลางพวกผู้ใหญ่มากพอดูได้ใกล้ชิดกับพวกเขา แต่นั่นไม่อาจทำให้ผมมองพวกเขาดีขึ้นกว่าเดิมได้เลย เมื่อผมได้พบคนที่มีแววว่าน่าจะมองอะไรได้ทะลุปรุโปร่ง ผมจะลองนำรูปหมายเลขหนึ่งที่พกเอาไว้ออกมาให้พวกเขาดู ผมอยากรู้ว่าเขาหรือเธอผู้นั้นเป็นคนที่เข้าใจอะไรต่อมีอะไรได้อย่างถ่องแท้หรือไม่ แต่คำตอบที่ได้รับเสมอก็คือ นี่คือรูปหมวก เช่นนั้นแล้วผมจะไม่เอ่ยถึงงูเหลือม ป่าดงดิบ หรือดวงดาวอีกเลย ผมจะถอยมาอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขา ผมจะพูดกับพวกเขาเกี่ยวกับสะพาน กอล์ฟ การเมืองและเนคไท แล้วพวกผู้ใหญ่ก็ดูจะยินดีที่ได้พบปะกับคนพูดจาเข้าท่าแบบนั้น ด้วยเหตุนี้ผมจึงใช้ชีวิตอยู่อย่างลำพัง ปราศจากเพื่อนคุยที่เข้าอกเข้าใจ จนกระทั่งเครื่องบินของผมประสบอุบัติเหตุที่ทะเลทรายซาฮาราเมื่อหกปีก่อน บางอย่างในเครื่องยนต์เกิดขัดข้อง และเนื่องจากครั้งนั้นไม่มีทั้งช่างหรือผู้โดยสารเดินทางมาด้วย ผมจึงต้องเตรียมใจว่าแม้จะยากเย็นเพียงใดก็ต้องลงมือซ่อมเครื่องยนต์ด้วยตัวเองจนสำเร็จให้ได้ เป็นช่วงที่เรียกได้ว่านาทีเป็นนาทีตาย ผมไม่เหลือน้ำดื่มเพียงพอสำหรับแปดวันเสียด้วยซ้ำ ในคืนแรก ผมพลอยหลับไปกลางผืนทรายห่างจากบ้านเรือนผู้คนออกไปหลายพันไมล์ โดดเดี่ยวเสียยิ่งกว่ากะลาสีเรือแตกที่ลอยแพอยู่กลางมหาสมุทร คุณคงพอนึกออกว่าผมจะตกใจสักเพียงใด เมื่อแรกพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ยินเสียงเล็กๆ อันแปลกประหลาดร้องปลุก เสียงนั้นเอ่ยว่า ได้โปรดวาดภาพแกะให้ผมที อะไรนะ วาดภาพแกะให้ผมที ผมสะดุ้งพรวดขึ้นยืนราวถูกฟ้าผ่าขยี้ตาเพ่งมองให้ชัด และพบกับเด็กชายตัวน้อยสุดพิเศษคนหนึ่งกำลังจ้องเขม็งมาที่ผม นี่คือภาพเหมือนของเขาที่ดีที่สุดที่ผมวาดขึ้นมาในภายหลัง แต่แน่นอน ภาพวาดของผมไม่มีเสน่ห์ได้เพียงครึ่งของเจ้าตัว แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของผมเลย ผมถูกพวกผู้ใหญ่ปรามเรื่องการวาดภาพมาตั้งแต่ตอนอายุหกขวบ และนับจากนั้น ผมจึงไม่ได้ฝึกวาดอะไรอื่น นอกจากภาพภายนอกตัวงูเหลือม และภาพภายในตัวงูเหลือม ตอนนั้นผมจ้องมองผู้ซึ่งมาปรากฏตัวด้วยดวงตาที่เบิกโพลงจนแทบถลน อย่าลืมว่าผมอยู่ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนออกไปหลายพันไมล์ ทว่าเด็กน้อยของผมดูไม่เหมือนคนหลงทาง ไม่อ่อนระหยโรยแรง หรือมีสภาพปางตายจากความหิว ความกระหาย หรือความกลัว เขาดูไม่เหมือนเด็กที่กำลังหลงทางอยู่กลางทะเลทราย ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนออกไปหลายพันไมล์ และแล้ว เมื่อผมพูดออกมาได้ในที่สุด ผมก็พูดกับเขาว่า แต่ เธอมาทำอะไรที่นี่ เขาตอบกลับมาอย่างนุ่มนวลและมุ่งมั่น ได้โปรดเถอะ วาดรูปแกะให้ผมที เมื่อบรรยากาศลี้ลับตราตรึงใจขนาดนั้นย่อมไม่มีใครอยากขัดขืน น่าขันตรงที่ผมอยู่ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนหลายพันไมล์ และตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต แต่ผมกลับหันไปหยิบกระดาษหนึ่งแผ่นและปากกาหมึกซึมหนึ่งด้ามออกมาจากกระเป๋า ทว่าเมื่อนึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่ผมร่ำเรียนมาตลอดก็คือภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เลขคณิต และไวยากรณ์ ผมจึงหันไปบอกเด็กน้อยด้วยอารมณ์ขุ่นนิดหน่อย ว่าผมไม่รู้จะวาดอย่างไร เขาตอบมาว่าไม่เป็นไรหรอก วาดแกะให้ผมเถอะนะ เนื่องจากผมไม่เคยวาดภาพแกะ ผมจึงวาดหนึ่งในสองภาพที่ผมเคยวาดและยื่นให้เขา นั่นก็คือภาพงูเหลือมที่มองเห็นจากภายนอก และผมก็ต้องอึ้งไปเมื่อได้ยินสหายตัวน้อยเอ่ยว่าไม่เอา ไม่เอา ผมไม่อยากได้ภาพช้างในตัวงูเหลือม งูเหลือมเป็นสัตว์อันตรายและช้างก็อุ้ยอ้ายเกินไป ที่ที่ผมอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมีขนาดเล็กมาก ผมอยากได้แกะสักตัว วาดแกะให้ผมนะ ดังนั้นผมจึงวาด เขามองภาพอย่างพินิจพิเคราะห์และบอกว่า ไม่เอา ตัวนี้ป่วยมากแล้ว วาดให้ผมอีกตัวเถอะ และผมก็วาด เพื่อนของผมยิ้มให้อย่างน่ารัก และพูดอย่างอ่อนโยน คุณลองดูสิ นี่ไม่ใช่รูปแกะ แต่เป็นรูปแพะ มันมีเขาตรงนี้น่ะ ผมจึงวาดภาพใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ถูกปฏิเสธเช่นเดียวกับภาพอื่นๆก่อนหน้านี้ ตัวนี้แก่เกินไป ผมอยากได้แกะที่มีชีวิตอยู่ได้อีกนานๆ คราวนี้ผมชักหมดความอดทน ผมอยากลงมือซ่อมเครื่องยนต์เสียที ดังนั้นผมจึงวาดไปแบบส่งๆ และแถมคำอธิบายว่า นี่เป็นแค่กล่องแกะที่เธอขอให้วาดอยู่ในนั้น ผมประหลาดใจมากที่เห็นประกายความเบิกบานฉายทั่วใบหน้ากรรมการตัดสินตัวน้อยของผม ตรงไปกับที่ผมต้องการเลย คุณว่าแกะตัวนี้จะกินหญ้าจูหรือเปล่า ทำไมหรือ ก็ที่ที่ผมอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมีขนาดเล็กมาก มีหญ้าพอให้มันกินอยู่แล้วน่า ผมบอก แกะที่ฉันให้ไปน่ะ ตัวเล็กนิดเดียว เขาโน้มศีรษะลง มองภาพวาด ไม่เล็กเกินไปเสียจน ดูนั่น มันหลับแล้ว และนั่นคือเหตุการณ์ที่ผมได้ทำความรู้จักกับเจ้าชายน้อย ต้องใช้เวลาอยู่นานโข กว่าผมจะรู้ว่าเขามาจากที่ใด เจ้าชายน้อยผู้ถามคำถามผมมากมายดูเหมือนจะไม่เคยฟังคำถามของผมบ้างเลย ทว่าจากบางถ้อยคำที่บังเอิญหลุดออกมาเป็นครั้งคราว ทีละเล็กทีละน้อย ทุกสิ่งก็เผยออกมาให้ผมได้รู้ เช่น ครั้งแรกที่เขาเห็นเครื่องบินของผมจู่ๆ ผมไม่วาดเครื่องบินของผมหรอก มันออกจะยุ่งยากซับซ้อนสำหรับผมไปหน่อย เขาก็ถามผมว่า วัตถุนั้นคืออะไร นั่นไม่ใช่วัตถุทั่วไป มันบินได้ เครื่องบินน่ะ เครื่องบินของฉันเอง ผมรู้สึกภูมิใจที่บอกให้เขาได้รู้ว่าผมบินได้ แล้วเขาก็ร้องออกมาว่า อะไรนะ คุณตกลงมาจากท้องฟ้าหรือ ใช่ ผมตอบอย่างเหนียมอาย โอ้ ตลกจัง แล้วเจ้าชายน้อยก็เปล่งเสียงหัวเราะร่วนอันน่ารักออกมา ทำให้ผมเคืองเป็นอย่างมาก ผมอยากให้คนอื่นเห็นว่าเคราะห์ร้ายครั้งนี้ของผมเป็นเรื่องหนักหนาสาหัส แล้วเขายังเสริมว่า แปลว่าคุณก็มาจากท้องฟ้าเหมือนกันนะสิ คุณมาจากดาวดวงไหนหรือ นาทีนั้นเอง ผมมองเห็นแสงเรืองที่เปล่งประกายออกมาจากการปรากฏตัวอย่างลึกลับของเขา จึงถามอย่างใคร่รู้ในทันใด เธอมาจากดาวดวงอื่นหรือ แต่เขาไม่ตอบ ได้แต่เอียงศีรษะเล็กน้อย โดยไม่ละสายตาจากเครื่องบินของผมเลย จริงด้วยสิ ขี่เครื่องแบบนี้คุณคงไม่มีทางมาจากที่ไกลๆหรอก แล้วเขาก็ตกอยู่ในภวังค์เป็นเวลานาน จากนั้นจึงดึงเอาภาพแกะของผมออกมาจากกระเป๋า เอาแต่เฝ้ามองสมบัติชิ้นนั้น คุณคงจินตนาการออกว่า ความอยากรู้อยากเห็นของผมได้ถูกกระตุ้นจากคำว่า ดาวดวงอื่น ที่ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันหมายความว่าอย่างไร ดังนั้นผมจึงพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะขุดคุยให้ได้ความมากขึ้น เด็กน้อย เธอมาจากไหนที่เธอบอกว่าที่ที่ผมอยู่น่ะ เธอจะพาแกะไปอยู่ที่ไหนหรือ หลังจากครุ่นคิดอยู่อย่างเงียบๆ เขาก็ตอบว่า ดีจังเลยที่คุณให้กล่องใบนั้นมา ตอนกลางคืนมันจะได้ใช้เป็นบ้านได้ นั่นสิ และถ้าเธอเป็นเด็กดีฉันจะให้เชือกด้วย เธอจะได้ล่ามเขาไว้ในตอนกลางวันอย่างไรล่ะ และให้เสาหนึ่งต้นเอาไว้ผูกเชือกด้วย แต่ดูเหมือนเจ้าชายน้อยจะตกใจกับข้อเสนอนั้น ล่ามมันหรือเป็นความคิดที่ประหลาดเหลือเกิน แต่ถ้าเธอไม่ล่ามมันเอาไว้ ผมกล่าว มันก็อาจจะเดินเรื่อยเปื่อย แล้วหลงหายไปได้ สหายของผมเปล่งเสียงหัวเราะร่วนออกมาอีก คุณว่ามันจะไปที่ไหนได้ ไปไหนก็ได้ ตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ เจ้าชายน้อยพูดน้ำเสียงจริงจัง ไม่เห็นเป็นไรเลย ที่ที่ผมอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมีขนาดเล็กมาก และด้วยท่าทางเศร้าสร้อย เขาพูดต่อว่า ตรงไปข้างหน้าไม่มีใครไปไหนได้ไกลนักหรอก หากสนใจอ่านเจ้าชายน้อยเต็มเล่ม สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE at arrow สิบเอ็ด นะครับ